หลวงปู่มั่นเตือน คนประเภทนี้ ขนาดยมบาลยังเกลียด อยู่ในนรก ยังพาเดือดร้อนชิบหาย ถ้าคิดได้ ต้องรีบระวังตน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หรือพระครูวินัยธรมั่นภูริทัตโต เป็นพระภิกษุฝ่ายวิปัสสนาธุระ สายธรรมยุต ชาวไทย ท่านเป็นพระป่า ผู้เป็นที่รู้จัก และเป็นพระอาจารย์คนสำคัญของหลายสำนัก การปฏิบัติ หลวงปู่มั่นไม่เคยถือสมณศักดิ์หรือสมบัติใดๆ นอกจากในพุทธบัญญัติไว้ และเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า ท่านเป็นพระแท้ ผู้ควรค่าแก่การยึดเป็นแบบอย่างที่แท้จริง พระพุทธศาสนาเถรวาทสายพระป่า แผ่ไปไกลในวงกว้าง จนทำให้ได้รับสมญานามจากบรรดาศิษย์ทั้งหลายว่า พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายพระกรรมฐาน ผู้สมควรเอาเป็นแบบอย่างทุกประการ หลวงปู่มั่น ฝากโอวาทธรรมคำสอนไว้ดังนี้ คนดีแต่ละคนมีคุณค่ามากกว่าเงินทองเป็นก่ายกอง และเห็นคุณค่าแห่งความดีของตนที่จะทำต่อไปมากกว่าเงินทอง แม้จะจนก็ยอมจน ขอแต่ให้ตัวดีและโลกมีความสุข แต่คนโง่ชอบเงินมากกว่าความดีและคนดี แต่ขอให้ได้เงิน แม้ตัวจะเป็นอย่างไรไม่สนใจ ถึงจะชั่วช้าลามก หรือแสนโสมมเพียงไรก็ตาม ขนาดนายยมบาลกลัวไม่อยากนับเข้าบัญชีผู้ต้องหา กลัวจะไปทำลายสัตว์นรกด้วยกัน ให้เดือดร้อนชิบหายก็ไม่ว่า แต่ขอให้ได้เงินก็เป็นที่พอใจ ส่วนจะผิดถูกประการใด ถ้าบาปมีค่อยคิดบัญชีกันเอง โดยเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนดีกับคนชั่ว และสมบัติเงินทองกับธรรม คือคุณงามความดีผิดกันอย่างนี้แล ใครมีหูมีตาก็รีบคิดเสียแต่บัดนี้ อย่าทำให้สายเกินไป จะหมดทางเลือกเฟ้น การให้ผลก็ต่างกัน สุดแต่กรรมของตนจะอำนวย จะทักท้วงหรือคัดค้านไม่ได้ กรรมอำนวยให้อย่างใด ต้องยอมรับเอาอย่างนั้น ฉะนั้น สัตว์โลกจึงต่างกัน ทั้งภพกำเนิด รูปร่าง ลักษณะ จริต นิสัย สุข ทุกข์ อันเป็นสมบัติประจำตัวของแต่ละราย แบ่งเบาแบ่งหนักกันไม่ได้ ใครมีอย่างไร ก็หอบหิ้วไปเอง ดีชั่ว สุขทุกข์ ก็ยอมรับ ไม่มีอำนาจปฏิเสธได้ เพราะไม่ใช่แง่กฎหมาย แต่เป็นกฎของกรรม โอวาทธรรมพระครูวินัยธร มั่น ภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ให้โอวาทไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2413 ถึง 2492